หลังจากที่เราได้เห็นการตบตาขั้นเทพของทีมแดงครับที่ทำให้ทีมดำตอบถูกไปแค่โต๊ะเดียวก็ถึงเวลามาดูลีลาการหลอกล่อของทีมดำกันบ้างว่าจะร้ายกาจขนาดไหน
สลับทีมมาเรียบร้อยครับ ไข่มุกก่อน
ได้เมนูอะไรครับ
โอ้ยบัวลอย เป็นของหวาน
พร้อมยังฮะ
เป็นแนวของหวาน
พร้อมนะฮะ
พร้อมเนอะพร้อมอ่ะ
น้ำและเนื้อหนึ่งคำแบบแจ่ม
ไข่ซะหน่อยก็ได้
คุณว่าอะไรครับ
ขอให้มันไม่แย่ขนาดนั้น
ขอให้ไม่แย่
จริงป่ะ
ไปครับ
โอ้เดียวปึ๊บ
เฮ้ยทำไมกลืนล่ะ
อ้าวเขาไม่ต้องกลืนเหรอ
นี่ อร่อยต่อเสียงด้วยอร่อยด้วยอ้าวอร่อยด้วย
อยากจะโป้ให้อีกสักคำก็เอาหรือยังไม่อยาก ก็แล้วแต่
โชว์ให้เขาดูจัดไป
หนูเกือบคายแล้วนะพอบอกว่าเอา ไม่เราทำไมกลืนอ่ะ
นี่
แสดงหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยน้อง
แสดงหรือเปล่า
ทรงเขาดูอร่อยนะ
ธรรมชาติ
โอ้ยโอ้ยไข่มุกกลืนทุกอันเลยอ่ะ
ใจ
กลืนน้ำที่แม่นะกลืนน้ำดิ
เมื่อกี้ก็น้ำเนี่ย
เอาเผื่อๆยกซดขึ้นมาอย่างนี้เลย
ถ้าอีนี่ต้องไปล้างไตเลยนะ
โอ้ยนี่เขากินไม่หยุดเลยนะ
เขาอาจจะชอบกินเค็ม
คิดว่าอีหรืออร่อยฮะ คุณพอสว่าไง
นิ่งมากเลยอ่ะนิ่ง
แล้วเขากลืนถ้าเขากลืนได้แสดงว่าอร่อย
ตอบแบบไม่ต้องคิดเลยเพราะว่า
น่าจะอร่อย
คือน้องไข่มุกแบบธรรมชาติมากไม่มีแบบ acting ตอนหลบตอนอะไรเงี้ยไม่มีเนาะ
คือหมายความว่าน้องไข่มุกไม่ พวกคุณใช่ไหม
ไม่มีเขาดูแบบใสๆธรรมชาติอะไรเงี้ยอร่อย
คิดว่าเป็นอร่อย
เออดูอร่อยเลย
อร่อย
อ่ะตอบมาแล้วนะครับว่าอร่อย
อร่อย
ไปกินข้าวก่อนไหม
กินไม่เลิกอ่ะ โต๊ะอร่อยหรือโต๊ะอีครับอีหรืออร่อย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 โต๊ะอีครับโอ้โห เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยไข่มุก
เฮ้ย เย็นๆ
โอ้ย
โอ้โห
เราไม่คาดคิดว่าเขาจะเล่นมามุกนี้
เค็ม แบบคำแรกแบบ
เราไม่คาดคิดว่าเขาจะเล่นมุกนี้
ทำไมใจโหดเนี้ย
เขาจะมาเล่น
มันแบบมันเข้าไปในซอกฟันแบบขึ้นตาแล้วอ่ะ
นี่เค็มจัดเลยเหรอ
เค็มแบบโอ้โห
โอ้โหนี่คุณแล้วคุณซัดไม่หยุดเลยนะ
แล้วกลืนไม่รู้กี่คำ
ถ้าหลุดแล้วก็หลุดเลย
โอ้โหห้ามหลุดด้วย
โอ้ยเก่งเนี่ย เก่งอ่ะ สรุปว่าโต๊ะแรกนะครับผมโต๊ะของน้องไข่มุกนะฮะทีมแดงทายไม่ถูกครับ
มันมีถ้วยอะไร
มาดูโต๊ะต่อไปครับจะได้อะไรนะครับ
อะไรอ่ะ
ไตปลา
ไตปลา
ไตปลาหรอเอ้ย
ไตปลา
เอาคนตาย
เดี๋ยวนะคะเล่นทางเขาเราจะรอดไหมกับไตปลา
แล้วแต่
เราเลย
คุณผ่านการแสดงมาเหมือนกันหมด
สับสนละสับสนละสับสนละไตปลาแต่กินเข้าไประวังตาไปนะฮะ
เฮ้ย เหมือนจะอาจจะดีป่ะอาจจะอร่อยป่ะ
เอาน้ำเข้าไปอีกคำหนึ่งแสดงเก่งกันนะ น้ำเข้าไปอีกเอา
น้ำอีกนิดนึง
น้ำเข้าไป
น้ำตามสะดวกนิดหน่อย ไม่ใช่น้ำนี้
น้ำไตปลา
อร่อยมากเลยจานนี้มิ้นยังแบบประสบการณ์ในการแสดงยังถือว่ายังผ่านตาเขาไม่ได้อะดูเขาจิกอยู่เขาจิกอยู่เขามองอยู่เป็นไงเขาเป็นไง acting เป็นไง
มันอร่อยจริงๆอร่อยจริงอร่อย
ก็อร่อยไง
อร่อย
เขาเป็นคนไม่ชอบอยู่แล้วไง
ไหนไอ้เนี่ยทำแบบเหมือนไม่กล้ากินนะ
ซ้ำได้ไหม
ซ้ำได้
ไม่บัวลอยซ้ำได้ไหม
บัวลอยไม่ได้ครับบัวลอยไม่น่าได้อันนู้น
นั่งตาเขียวแล้วตอนนี้
ยังไม่หายเหวอรสชาติ
บ้วนน้ำอยู่เลยงั้นสรุปมาเลยครับตอบมาเลยอีหรืออร่อย
อร่อย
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 คิดว่าอร่อยใช่ไหม
คิดว่าเป็นโต๊ะอร่อยอ่ะเป็นโต๊ะอีหรืออร่อย
ทำตาทำตา
อีหรืออร่อยครับอีหรืออร่อยครับ
ทำเป็นคาย
โอ้ย เอาแล้วโอ้โห
แต่ละคนอะ
รสชาติอย่างละเอียดฮะ
คือแตงไตปลาปกติไม่ชอบกินอยู่แล้วรสชาติแนวเผ็ดแนวอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ทาง
แล้วปกติคือชอบกินเค็มแต่ว่าถ้ามาเค็มอู้สบายสบายเลย ขมแบบเหมือนกินบอระเพ็ดอะ
อะไรฮะรสชาติเหมือนอะไรฮะ
บอระเพ็ด
ใช่ฮะที่ใส่ไปใช่
บอระเพ็ดฮะ
สรุปนะฮะโต๊ะของคุณมิ้นนะครับทีมแดงตอบผิดครับ
คู่แล้ว
ไปไตยังสบายดีนะ
แม่ฝีมือของสาวๆทีมดำเนี่ยก็ร้ายไม่เบาเหมือนกันเลยครับทำเอาทีมแดงยังตอบไม่ถูกสักโต๊ะและถ้าโต๊ะสุดท้ายก็ยังตอบไม่ถูกอีกเนี่ยทีมแดงก็จะแพ้ทีมดำทันที
เมนูของพี่มิ้งนะครับก็คือ
ครับอุ้ย
น้ำตกหมู
น้ำตกหมู
พร้อมไหมพี่มิกพร้อมแล้วจัดเลยฮะนี่ก็เดาทางยากนะ
น่าเลิกลักมีความคิดนะเอ๊ะ
อันนี้อร่อยจริงละอร่อยจริงละอร่อยแน่นอน
แกล้งแล้วเริ่มแกล้งแล้วสองคำ
อันนี้อร่อยแล้วอร่อยแล้วไม่มีอร่อยแล้วอร่อยแล้วสบายนี่อร่อยแล้วนี่คืออร่อยเลยนะไม่มี inner นะนี่อร่อยจริง
เหรอ
เอานี่อร่อยจริงเลย
นี่ไม่เชื่อเขากินอีกคำหนึ่งเนี่ย
นี่อร่อยจริง
อุ้ยกิน3คำเลยอ่ะ
อย่างนี้อร่อยแล้วเราเชื่อตายใจแล้วอร่อยแน่
น้ำตาเริ่มคลอเบ้าแล้วตอนนี้น้ำตาคลอเบ้า
แต่เขายังไม่กลืนสักคำเลยนะ3คำที่ใส่ไป
เขายังเคี้ยวรวมอยู่
เฮ้ยเขายังไม่กลืนสักคำเลย
อร่อย
คิดว่า
แล้วแหละท้ายเธอจะหมดจานอยู่แล้ว
ตลกอะตลก
คือถ้าเป็นอีเนี่ยก็คือแบบทุ่มทุนมาก
อี
แล้วอีหรืออร่อยครับตกลง
โต๊ะอี
ตามเพื่อน
อ่ะอีกันอี
เหรอ
เชื่อหนูอี
ตอบหมออีนะครับ
ครับ
อีหรืออร่อยครับอีหรืออร่อยอีหรืออร่อยครับเป็นโต๊ะโต๊ะโต๊ะโอ้ยเปิดที่เถอะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอผมเฉลยกันมาปุ๊บเป็น
โต๊ะอีหรืออะไร
โต๊ะอร่อยครับ
อร่อยโอ้โห
อุ้ยทำไมแสดงน้ำเก่งจังเลยอ่ะ
นักแสดงเป้า
นี่
ซ้อนแล้วซ้อนอีกรอบ
เป็นระดับ Inception
เนี่ยลึกมากอยู่หนูหัวเราะจนปวดท้องหมดเลย
คิดว่าไม่อร่อยจริงสำหรับโต๊ะของพี่มิกนะครับผมทีมแดงก็ทายผิดครับ สรุปนะครับผมทีมดำนะมี1แต้มทีมแดงนะครับไม่มีแต้มนะครับผมเพราะฉะนั้นในเกมที่2นั้นนะครับ2คะแนนนี้จะตกอยู่กับทีมดำ
เฮ้ยตอนนี้คือทีมดำนำไปแล้ว3-0
เดี๋ยวมาแก้ตัวเกมที่3แล้วกัน
ครับคือเกมนี้เราได้ฝึกทักษะการแสดงไปแล้วเราดูแล้ว acting เป็นยังไง
ครับ
เกมถัดไปนี่เป็นทักษะการแบบแยกสายตาครับแยกประสาทและเกมที่3ในวันนี้ก็คือเกม คนซ้อนคน คนซ้อนคน
ครับ
กติกาของเกมนี้คือว่าเดี๋ยวจะมีภาพขึ้นมาให้ฮะเป็นภาพของบุคคลบุคคลหนึ่ง
ครับผม
ที่ถูกซ้อนกับอีกบุคคลหนึ่งถ้านึกได้ว่าเป็นใคร ซ้อนกันอยู่เนี่ยวิ่งมาหยิบแว่นขยายนักสืบนี้
ครับปึ๊บ
ทำไง
ปึ๊บแล้วตอบออกมาเลยภายใน5วินาทีถ้าตอบไม่ได้อีกคนหนึ่งได้ตอบทันทีครับเดี๋ยวมีภาพตัวอย่างให้ดู ใครซ้อนใคร
อุ้ยใครวะเนี่ย
คุณแจ๊คกับคุณเต๋อครับ
คุณแจ๊คและคุณเต๋อถูกต้องครับ
เฮ้ย อันนี้คุณเจ๋อเหรอ
คุณแจ๊คกับคุณเต๋อ
ก็เป็นคุณเจ๋อ
รวมกันเป็นคุณเจ๋อ
เจ๋อ
คุณเจ๋อดีกว่าคุณแต๊ดนะ เจ๋อดีแล้วอย่าแต๊ด
คุณเจ๋อสลับอย่างนั้น
อ๋อโทษทีฮะ
ยังไง
นี่ดูเฉลยครับ นี่ เต๋อกับแจ๊ดคือพูดง่ายๆคือว่าคนที่ซ้อนเนี่ยหนึ่งในนั้นอ่ะไม่เป็นผมก็คุณแจ๊ดนั่นแหละแต่ต้องทายให้ถูกว่าอีกคนหนึ่งคือใคร ส่งตัวแทนไม่ได้เลยฮะ
ส่งมาเลยฮะ
รู้
เดี๋ยวมาโชว์โง่
มาหนูเล็กมา
มา วัดกันเลย
ใส่ชุดด้วยฮะใส่ชุดด้วย
ใส่ชุดนักสืบด้วยครับ
นี่แหละเรียกผมว่าเชอร์ล็อก
ตัวเล็กจริง
เฮ้ย
ครับผม
เฮ้ยดูมีความเป็นนักสืบหัวเห็ด
หัวเห็ด
ครับ
ไปมาเก๊ากี่โมงฮะ
ไม่ได้ไป
เข้าบอร์ด
ในเกมนี้นี่เราจะมีรูปให้ทายทั้งหมด 10 รูปด้วยกันเลยครับถ้าทีมไหนตอบถูกได้มากกว่าก็จะชนะทันทีย้ำอีกครั้งนะครับว่าใบหน้าที่ซ้อนกันเนี่ยจะตั้งต้นมาจากใบหน้าของพิธีกรอย่างคุณเต๋อครับและก็คุณแจ๊สซึ่งเราจะเริ่มต้นด้วยใบหน้าของคุณแจ๊สกันก่อนครับมาดูกันครับว่าเขาจะซ้อนอยู่กับใคร
พร้อมแล้ว ภาพแรกมาเลยครับ ฮึบ ฮึบ ใครครับ
คุณตั๊กกับคุณแจ๊ดครับผม
คุณตั๊กกับคุณแจ๊ด
กับคุณแจ๊ด
ถูกต้องครับ
โอ้โห
สลับที่กันได้ไหม
เฮ้ย
ดูจากอะไรฮะ
ปากแม่ตั๊กครึ่งท่อนบนเป็นของอาจารย์แจ๊ด ลูกตาเป็นแม่ตั๊ก หูเป็นต้มหูของแจ๊ด
เลยไปนิดนึงนี่โกตีแล้วนะเนี่ย
โอเคไปดูภาพเฉลยครับ
ครับผม
ดูสิ
เซ็งมาก
โอ้โหเป๊ะเลยนี่ถูกต้องเลย
ครับแบบนี้ครับผมสีดำได้ไป1แต้มครับ
ภาพที่2นะครับตั้งใจดูดีๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วภาพมาครับ ใครครับใครครับ ใครครับใครครับตอบครับ
ใครตอบมา
หยิบนี่รู้หรือเปล่าเนี่ย
พี่แจ๊ด
กับ
ครูสลาหรือเปล่า
ตอบแล้วนะครับ
ครูสลา
แจ๊ดกับครูสลา ถูกต้องครับโอ้โห
ยอด
ดูจากอะไร
ดูจากหมวกเนี่ยเป็นหมวกของครูสลาแล้วก็สายตาก็คือของครูสลาเลย แต่ว่าหูของพี่แจ๊ดและฟันน่ะของใครอ่ะ
ของครูสลา
ฟันครูสลา
ฟันครูสลาเป็นอย่างนี้
ใช่
ไม่เคยเห็นครูสลามีฟันแบบนี้
เขาฟันไง
ปกติ
ฟันเขายาวมาอย่างนี้เหรอปกติ
เอาไปดูเฉลยครับ นี่เนี่ยเห็นไหม
โอ้ฟันครูสลา
ฟันครูสลาเลย
นี่หน้าผมไปรวมกับใครที่พังหมดเลยนะ คนดีๆเอาซะพังเลยหลายๆคนเลย ตอนนี้1-1ครับ
โอ้โหสูสีมาก
ครับผม
ภาพต่อไปพร้อมแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วภาพมาครับ ใครครับ ใครครับ ใครฮะ
แจ๊ดกับใหม่ดาวิกาครับ
แจ๊ดกับใหม่ดาวิกาถูกต้องครับโอ้โห คำถามเดียวใครมันทำครับ ใครเอามารวมกันแบบนี้
ลองดูลองดู
เฮ้ยนี่คุณพาน้องไปเกาหลีทำแบบผม กลางนะ
ทำทำไมสวยอยู่แล้ว
เฮ้ยโอ้โหสวยอยู่แล้วด้วยเนี่ยตอนนี้2-1นะ
มีคนอยากจะมาเล่นด้วย
ได้
อยากเปลี่ยน
อยากเปลี่ยน
มา
ได้หมดเลยฮะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
มาเปลี่ยนได้
ไปดิเปลี่ยนนี่เปลี่ยนคน
มาเปลี่ยนได้เอามา
เดี๋ยวแล้วพอทางนี้หันไปถามเปลี่ยนบ้างไหม และดูนะช่วงแขนช่วงขาเขาผมวิ่ง4 ก้าวก็ไม่ถึงไอ้นี่แค่เอื้อมก็ถึงแล้วอ่ะ
แต่ถ้าเราคิดออกเร็วกว่าเรามาถึงก่อนไง
ใช่
อ่ะภาพต่อไปครับถ้าพร้อมแล้วภาพมาได้เลยครับ
เฮ้ยโอ้ยไปแล้ว เฮ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้ว
ใครครับ
ใครวะใครวะ
เอ้า
ไปไกลไปไกล
ห้ามบอกห้ามบอกห้ามบอก
ไปไกลไปไกล
หมดเวลาครับหมดเวลาตอบครับ
สุนารีและอาจารย์แจ๊ด
สุนารีและแจ๊ดถูกต้องครับ
เดี๋ยว
นึกว่าอะไรกะลาเมื่อกี้
กะลา หนุ่มกะลาเขาติดขนตาด้วยเหรอ
มันดูเป็นหนุ่มกะลาได้นิดๆเหมือนกันนะ
เหมือนเหลือเกิน
ครับผมตอนนี้นะครับผมทีมดำมี3นะครับทีมแดงมี1ครับมา
ผมขออนุญาตเปลี่ยนตัวครับ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเลยเหรอ
ไป
เอามาได้หมด
ผมเชื่อคุณ
และจากการที่คุณพอสสร้างความอับอายไปทีมแดงจึงขอส่งคุณป้ากุ้งออกมาเล่นแทนแต่ทีมดำก็ไม่น้อยหน้านะครับขอส่งคุณมิ้นออกมารับมือเช่นกันและในเมื่อทั้งสองทีมครับเปลี่ยนผู้เล่นพร้อมกันแบบนี้ทีมงานจึงขอเปลี่ยนใบหน้าตั้งต้นครับให้เป็นของคุณเต๋อดูบ้างเอ้ามาดูกันครับว่าเขาจะซ้อนอยู่กับใคร
เฮ้ยเรายังไล่ทัน
ครับผม
สีแดง
ทันอยู่ทันอยู่
นะต่อไปนะครับ
มิกสู้
ลุ้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว
ข้อนี้ลุ้นเลยพี่
ภาพมาเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใครเนี่ย
ตอบครับ5 วินาที
พี่อ้อยพี่อ้อย
พี่อ้อย
พี่หอยพี่หอยกับพี่เต๋อค่ะ
พี่หอยเสนาหอยกับผม
อ๋อพี่หอย
ถูกต้องครับ
พี่อ้อยไหนพี่อ้อยไหน
อะไรฮะ
พี่อ้อยไหน
พี่อ้อยไหนฮะ
อ้อยไหน
ใครคือพี่อ้อย
หนูก็ยังไม่รู้ว่าใคร
กระดอนหรือเปล่า
คือชัดเจนนะถ้าเรามองจากทรงผมด้านบนจะเห็นว่านี่คือ
ยางรัดแบบใหญ่ๆ
มีคนเดียวใช่ที่ผมอันเนี้ย
นะ
ตอนนี้นะฮะทีมดำมี4ครับผมทีมแดงมี1ครับ
โอเคภาพต่อไปครับถ้าพร้อมแล้วภาพมาครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
คนเลวทำร้ายผู้หญิง
อุ้ยขอโทษ
ตอบมาก่อนนะ5 วิ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์กับคุณเต๋อ
โอเคครับกลับไปขอโทษใหม่ฮะ
พี่ขอโทษ
ไม่ต้องไปขอโทษเขาแสดงค่ะเขากำลังแสดง
จริงปะเนี่ย
จริง
เขาแสดงเหรอ
เรารู้เขาแสดง
อ๋อเหรอ
ใช่
ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ถูกต้องครับ ดูจากอะไรฮะ
ทรงผมกับปากฮะ
ไม่ใช่ฮะตอนที่ชนเขาเนี่ยดูจากอะไรฮะ
ดูจากเกมตามฮะต้องรีบทำคะแนน
อ๋อไปดูภาพเฉลยครับ
ผมมีกากเพชรด้วยเพิ่งเห็น
นี่อาจารย์ยิ่งศักดิ์เกิดขึ้นแล้ว
โทษฮะโทษฮะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไลน์มาฮะ
ว่าอะไรฮะ
บอกลูกมีตั้งเยอะแยะทำไมเอารูปนี้มาออก
เดี๋ยว
ครับผม
คุณโทรคุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์อยู่
มีไลน์วิดีโอคอลให้ดู
นั่นรูปชุดจากบัตรประชาชนเลยฮะ
โอ้โห โอ้โห
ครับผม
หลังจากที่ทีมดำเห็นความร้อนแรงของคุณพลากุ้งในข้อที่แล้วนี่พวกเขาก็เลยส่งรุ่นใหญ่อย่างคุณมิกออกไปชนแต่จะไหวหรือไม่นี่ไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับ
พวกล่อลวงเด็ก
ซ้อม
ทรงได้นะ
ทรง
ได้เหมือนเดินไปหาเด็กแล้วแบบ
ทำไมเรารู้
ฮะ
ทำไมเรารู้
เราผมถึงเคยเห็นคุณทำ
อ๋อ ไม่มีอยู่ด้วยกันอะไรหัวฉีก
พลิกแค่ไม่ทันภาพต่อไปนะครับถ้าพร้อมแล้วภาพมาครับ ใครครับ
คุณเต๋อกับพี่นุ้ยเชิญยิ้ม
ผมกับพี่นุ้ยเชิญยิ้ม หมดเวลาหมดเวลาครับ
หมดเวลาพี่มิกพี่มิกตอบเร็วมี5 วิ
พี่เท่งกับคุณเต๋อ
พี่เท่งคุณเต๋อถูกต้องครับโอ้ยคุณตอบ
อะไรวะเนี่ย อะไรวะ
อะไรได้ไงเตะพี่นุ้ยเขาไว้หนวดเหรอ ตอนนี้ สีดำนะครับ ได้ไปอีก1แต้มนะครับผมตอนนี้สีดำมี5ครับ
เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ครับก็หมายความว่าทีมแดงจะพลาดไม่ได้แล้วแหละครับไม่อย่างนั้นนี่3คะแนนในเกมนี้จะตกเป็นของทีมดำทันที
ภาพต่อไปนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ภาพมาครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใครวะน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เต๋อกับรัศมีแขครับ
โอ้ย
ใช่ไหม
เก่งมาก
ถูกต้องครับ
หัวผมว่าถ้าผมหยิบได้ผมจะตอบว่าอะไร
ตอบว่าอะไร
เต๋อกับบัวขาว
ใช่ใช่
จะออกอยู่แล้ว
ก็มีสิทธิ์ใกล้เคียง
ใกล้เคียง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 
ใกล้เคียง
ชนะแล้วอะ
เพราะฉะนั้น3คะแนนนี้จะตกไปอยู่กับทีมดำอีกแล้ว
แพ้อีกแล้ว
สรุปนะฮะทีมดำนะครับมี6คะแนนทีมแดงมี0คะแนนครับ
เรียกว่าคะแนนทิ้งห่างกันแบบสุดๆเลยนะครับเห็นทีงานนี้ทีมแดงจะต้องไปลุ้นกันในเกมสุดท้ายที่มีคะแนนให้สะสมมากถึง10คะแนนและพวกเขาจะพลิกวิกฤตในครั้งนี้ได้หรือไม่ไปลุ้นกันต่อได้เลยครับ
อันนี้เราใช้ทักษะการแบบมองแบบแยกกันแล้ว
ครับผม
อันถัดไปเนี่ยต้องเป็นการสื่อสารกันในทีมนะฮะ จะมีเรื่องของการแบบ ต้องรู้ใจกันอ่ะโอเคครับและเกมสุดท้ายที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะครับเกมที่4นั่นก็คือเกม
ไปเที่ยววันไหน
ขอต้อนรับเข้าสู่บริษัทเต๋อแจ๊สนำทัวร์
ครับผม
เกมนี้กติกาคือว่าเล่นกันทีละทีมหนึ่งทีมส่งตัวแทนมาเป็นคนทายอยู่นี้อีก2คนเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบอารมณ์ว่าจะไปเที่ยวเดี๋ยวผมมีตัวอย่าง
จองตั๋ววันไหนครับ
วันแห่งความรักอ่ะ
วันแห่งความรักวันวาเลนไทน์
แห่งความรักคืออะไรแห่งความรักคืออะไร
ผมชอบพี่เบิร์ดฮะ
ทำไมฮะ
วันแห่งความรัก
อ๋อความรักคุณไม่ใช่ความรัก
วันแห่งความรัก
ผมวันวาเลนไทน์ถูกต้องเข้าใจกติกานะครับมีเวลา90วินาที
ทีมแดงเล่นก่อนครับมา
เลย
เอาจริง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 
เราต้องกู้สถานการณ์กลับมาชนะให้ได้นะใช่ ต้องเอาให้เต็มที่
อะไรอ่ะๆก็มันเป็นเสื้อ
ดี มันไม่ใช่เสื้อ
โอ้โหช็อตนานเหลือเกิน
มันเป็นเสื้อ
โอ้โหนี่คนขายตั๋วเหมือนจะไปเที่ยวเขาด้วยเหมือนกันนะฮะ
ครับผมพร้อมฮะ
นี่แปลกแต่จริงลิงขายตั๋ว
ชื่อรายการ
ครับผมสถานีอยู่ลพบุรีฮะ
โอ้โห
แม่ถึงจะถูกทีมดำทิ้งห่างครับแต่ทีมแดงก็ยังคงเฮฮาล้านลาไม่เปลี่ยนเลยครับแล้วแบบนี้จะพลิกกลับมาชนะในเกมสุดท้ายได้หรือไม่ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยพวกเขากันต่อนะครับ